สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมซันซีโร่กับรายการ Milannews รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสาร เจาะลึกทุกประเด็นของสโมสร Rossonari ใครที่เพิ่งเข้ามารับชมนะฮะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Sansiro ด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารหรือคอนเทนต์ดีๆจากทางช่อง Sansiro นะฮะก็อย่าลืมนะฮะกดสั่นกระดิ่งที่มุมบนขวาของหน้าจอคุณไว้เลยนะฮะ วันนี้ผมจะพามาสรุปข่าวที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์ของสโมสร เอซี มิลานกันนะครับ เราไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันดีกว่าครับ ยูเวนตุสกำลังเจรจาข้อตกลงกับตัวแทนของฮาคาน คัลฮาโนกลูเพื่อที่จะคว้าตัวเขาไปร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ ซึ่งฮาคานกำลังจะหมดสัญญากับปีศาจแดงดำในฤดูกาลนี้ และดูเหมือนว่าการเจรจาของเขากับทีมม้าลายจะเป็นไปได้ด้วยดี คาดกันว่ายูเวนตุสพร้อมยื่นข้อเสนอค่าเหนื่อยให้ฮาคานอยู่ที่ ห้า ล้านยูโร ซึ่งเงินในจำนวนนี้มิลานไม่สามารถให้ทางฮาคานได้ เรามาต่อกันที่ข่าวที่สองกันดีกว่าครับ ตามรายงานจากเกาโชเมกาโต้นะฮะ หากในกรณีที่ฮาคานย้ายออกจากมิลาน ทางบอร์ดบริหารมิลานนะฮะ มีแผนแบบจริงจังนะฮะที่จะดึงตัวของเฮนริค มคิทาร์ยานฮะ เพลย์เมเกอร์วัย สามสิบสอง ปีของ อาร์ เอส โรม่าเข้ามาร่วมทัพ หลังจากที่เจ้าตัวเองนะฮะก็กำลังจะหมดสัญญากับทางต้นสังกัดเช่นกัน และทางมาคิตยานเองฮะก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของโชเซ่ มูรินโญ่อีกด้วย ซลาตัน อิบราฮิโมวิชได้รับบาดเจ็บบริเวณหัวเข่านะฮะจากเกมที่สามารถบุกไปเอาชนะยูเวนตุสได้ถึงถิ่นอาริอันสเตเดียม สามประตูต่อศูนย์ ตามรายงานครั้งแรกนะฮะคาดการณ์กันว่าเจ้าตัวจะ ได้พัก สอง เกมนะจะเป็นเกมที่พบกับโตริโน่และกายาลี่นะฮะแต่สุดท้ายแล้วทางทีมแพทย์ก็ออกมายืนยันนะฮะว่าซลาตันจะหมดสิทธิ์ลงสนามอีก สอง เกมที่เหลือนะฮะ กับทางกายาลี่นะฮะและนัดสุดท้ายฮะกับอตาลันตา มีรายงานออกมาว่ามิลานสนใจคว้าตัวรุสลาน มิลินนอฟสกี้เพลย์เมเกอร์ตัวเก่งของอตาลันตา มิลานได้มีการพูดคุยกับทางเอเย่นของลูคัส วาสเกซไปบางส่วนแล้ว โดยรายละเอียดสัญญาก็จะประมาณนี้นะฮะ สัญญา สี่ ปีพร้อมค่าเหนื่อยอีกปีละ สี่ ล้านยูโรบวกโบนัส ซึ่งเจ้าตัวกำลังจะหมดสัญญากับทางมาดริดในเดือนมิถุนายนนี้ มิลานสนใจคว้าตัวดานิโล่ ดัมโบรซิโอ แบ็คขวาสารพัดตำแหน่งของอินเตอร์มิลานมาร่วมทัพแบบฟรีๆในซัมเมอร์นี้ แต่ไม่เพียงแค่มิลานที่สนใจเท่านั้น แต่ยังมีทีมอื่นที่สนใจในตัวแบ็คขวาทีมชาติอิตาลีรายนี้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นฟิออเรนติน่า โรม่า และโมนาโก ล่าสุดนะครับ ดอนนารุมม่าที่มีข่าวว่าจะย้ายไปร่วมทีมยูเวนตุส ตอนนี้เจ้าตัวเริ่มมีอาการลังเลแล้วฮะ เพราะเนื่องด้วยนะฮะ ทีมม้าลายในฤดูกาลหน้าอาจจะพลาดไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจากคดียูโรเปียนซูเปอร์ลีกนะฮะ หรือถ้าหากไม่โดนแบนจากยูโรเปียนซูเปอร์ลีกนะฮะ ปัจจุบันก็พวกเขาก็มีความสุ่มเสี่ยงต่อการไม่ได้ไปนะครับ เล่นฟุตบอลถ้วยยุโรปนะครับ เพราะพวกเขานะฮะตอนนี้อยู่ที่อันดับที่ห้าของตารางคะแนนนะฮะ มีคะแนนตามหลังทีมในโซน top four อยู่หนึ่งคะแนนนะฮะ ทำให้ตอนนี้มีทีท่าว่าเจ้าตัวนะจะต่อสัญญากับมิลานออกไปในรูปแบบสัญญาที่ทางสโมสรยื่นให้ที่ แปด ล้านยูโรต่อปีนะฮะ เป็นระยะเวลา สอง ปีนะฮะ หลังจากที่โชว์ฟอร์มได้เป็นที่น่าประทับใจนะฮะ ก็มีข่าวรายงานออกมาว่าบอร์ดบริหารมิลานกำลังจะทำการยืมตัวบราฮิม ดิอาซจากเรอัลมาดริดต่ออีกหนึ่งฤดูกาลนะครับ ปิดท้ายกันด้วยข่าวดีของสโมสรนะครับ ตอนนี้นะฮะทางทีมงานบอร์ดบริหารของสโมสร Rossonari นะฮะกำลังทำงานกันอย่างหนักเพื่อทำให้สโมสรนะฮะหลุดจาก Financial Fair Play นะฮะเพื่อสร้างสมดุลภายในทีมให้ดียิ่งขึ้น ซึ่งก็มีรายงานออกมาว่าจำนวนยอดติดลบของสโมสรนะฮะลดลงกว่า หนึ่งร้อย ล้านนะฮะจากปีก่อนที่มียอดติดลบอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้าน เท่ากับว่านะฮะตอนนี้สโมสรเหลือยอดติดลบเพียง เก้าสิบห้า ล้านเท่านั้นนะฮะ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมมิลานต้องสร้างเพดานค่าเหนื่อยในสัญญาฉบับใหม่ของนักเตะที่ไม่ให้แพงโอเวอร์จนเกินไป หากว่าในฤดูกาลหน้านะฮะมิลานเองได้กลับไปเล่นฟุตบอลถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะสโมสรอาจจะมีรายได้เพิ่มขึ้นอีกนะฮะหนึ่งร้อยล้าน นั่นจะทำให้สโมสรหลุดจาก Financial Fair Play อย่างแน่นอนครับ